รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอ็มวีย่อยไม่ค่อยถูก ซีนหนึ่งเทคหนึ่งแอคชั่น
ฉันก็ไม่รู้นานเท่าไหร่ และก็ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน บนทางเดินอาหารที่เขียนไว้ รู้แค่ว่ามันเริ่มต้นที่ปาก ไปที่คอหอยและหลอดอาหาร ไปลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่สุดท้ายก็ที่ทวาร ก็รู้ทั้งรู้ว่าทางเดินอาหาร มีต่อมน้ำลายมีถุงน้ำดีและตับ และมีสิ่งที่เรียกว่าแพนครีสต่อมไร้ท่ออันเดียวนี้ มันมีมาเอาไว้ย่อยเชิงกล และมันก็มีโครงสร้างดังนี้ ตั้งใจให้ดีฟังแล้วท่องให้ดี มีสองชุดก็คือฟันน้ำนมยี่สิบ และก็มีฟันแท้สามสองเท่านั้น ถ้ามีเกิน ถ้าเกินก็ไม่ใช่คน ส่วนสรีวรีแกนขาลิ้นน้ำลาย มันก็มีแค่สองชนิดเท่านั้น วันนี้ฉันขอให้ครูฟัง อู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 ใส่กับเหนียว รู้ไปแล้วนะว่ามันมีปาก แล้วก็รู้นะสิ้นสุดทางดาก แต่ว่าทางเดินของอาหารนั้นต้องมีคอหอย มันเป็นช่องที่ซีกบริเวณจมูก มีฝาปิดกระดูกอ่อนเรียกฝาปิดกล่อง และก็ไปที่กระเพาะอาหารมีลำไส้เล็ กยาวเจ็ดเมตร ส่วนลำไส้เล็กนั้นมันเป็นแบบนี้ มีการย่อยเชิงกลและแบบเคมี ถึงท่อนทุกสักทีเหนื่อยแล้วพอสักที มันมีรูโอดีนำและเจจูนำส่วนพระธรรมขันธ์มีแปดหมื่นสี่พัน แต่ไม่เกี่ยวจริงๆมันมีไอเลีย พอเสร็จแล้วก็ไปต่อต้มลำไส้ใหญ่ยาวประมาณร้อยห้าสิบเซนติเมตร มีสีกำคอลำไส้ตรง และทวาร ส่วนเรื่องของลำดับการย่อยอาหาร ย่อยเป็นอำลำแดคาร์โบไฮเดรต โปรตีนถูกย่อยเป็นลำดับที่สองส่วนไขมันเป็นที่สุดท้าย ไม่รู้อาจารย์นั้นฟังอยู่ไหม หรือว่ากลับบ้านนั่งเล่นคุกกี้รัน ส่วนอาจารย์สิบแสงนั้นมีอะไรจะบอกอยากจะบอกอาจารย์ให้ฟังเรื่องราว สี่ทับหนึ่งที่เก็บอยู่ในหัวใจ เรื่องชีวะก็เป็นตับพักก็เป็นปืนอยากจะบอกอาจารย์ให้คะแนนเยอะๆให้เยอะหนูก็จะดีใจ โอ้ โห นะคะอาจารย์ นะคะอาจารย์
แล้วก็รู้นะมันมีปาก อ่านว่าอะไรวะ
เดี๋ยวไว้ดิ
มึงร้องให้กูไม่ได้เหรอ อะไรวะ ตั้งใจฟัง มีสองชุดก็คือฟันน้ำนมยี่สิบ และก็มีฟันแค่สามสองเท่านั้น ห้ามมีเกิน ถ้าเกินก็ไม่ใช่คน เหี้ยอะไรมึง เอ็ม วี ย่อยไม่ค่อยถูก ซีน ยี่สิบสาม take สอง ปิดกล้อง เย่จบ
เย้